แสดง ธรรม เพื่อเป็นการ ฉลองศรัทธาญาติโยม ให้ได้ฟัง ข้อคิดสะกิดใจที่นำไปประพฤติปฏิบัติหรือเจริญ จิตใจของเราให้ ดียิ่งขึ้นเป็นมุมมองนะมุมมองในการที่ว่า บุญกุศล ยังไง อะไรที่ควรจะเสริม ในความเห็นของเราเพื่อให้บุญของเรานั้นได้ มั่นคงยิ่งขึ้น บุญของเราบริสุทธิ์ ยิ่งขึ้นจิตใจของเราดียิ่งขึ้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ขอโอกาสหมู่เพื่อนพระภิกษุทุกรูป สาระธรรมในวันนี้ มีเยอะเกินไป เพราะฉะนั้น ก็ให้ว่าชื่อว่าพูดไปเรื่อยแล้วกัน ก็ อย่างเช่นที่ เรา กล่าวคำ ตาม คำถวาย พระสังฆทานเมื่อกี้ ยาวไหม <laughs> ยาวไหม ยาวนะ แต่ วัดทั่วไปอ่ะ อย่างอาจจะเป็นบ้านกล้วยหรืออะไรพวกนี้ บอกชื่อ เขาจะนิดเดียว อิมานิมะยังภันเตอะไรพวกนี้นะ ก็แล้วก็จะหน่อยเดียวแต่คนเนี้ยภาษาไทย ทำมาตั้งแต่โน่น พวกอาตมาอยู่ สกลนครกัน ใหม่มีโยมคนหนึ่งเขาเป็นศิษย์สายท่าซุง เขา พิจารณาแล้วเขาก็แต่ง เขียนมาให้พระอาจารย์พวกอาตมาพระอาจารย์สมบัติ ท่านพิจารณาแล้วเห็นผ่านแล้วก็เลยให้ นำมากล่าว จนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย ในนั้นเนี่ยก็จะมี คำบอกทุกอย่าง อย่างตั้งแต่ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา อริยสังฆบูชานะ แล้วก็เจาะจงไปพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะ และมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยองค์นี้มาจากไหนฮะ องค์นี้มาจาก ที่ว่า ในช่วงว่างศาสนา ในช่วงว่างที่ระหว่าง พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะมาเกิด จะมาตรัสรู้สั่งสอนมนุษย์ สั่งสอนเทวดา สั่งสอนคนนะ ก็จะมีช่วงว่างอยู่ระหว่างที่พระองค์ยังไม่ตรัสนะ เพราะว่าแต่ละยุคเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะมีอายุศาสนา ของท่าน เป็นยุคของท่าน อย่างของเราเนี่ย 5,000 ปีใช่ไหม ก็จะเนี่ยเป็นยุคของท่าน และช่วงที่เลย 5,000 ปีอะไรพวกนี้ และก่อนถึง 5,000 ปีอย่างเงี้ย ก็จะเป็นช่วงว่างระหว่างที่ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์นะ ท่านจะทรงมาตรัสรู้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงว่าง เนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจะอุบัติ ในระหว่างนี้ ซึ่งในระหว่างการเวียนว่ายตายเกิดของพวกเรา เจอพระปัจเจกพุทธเจ้านับไม่ถ้วน บางคนอาจจะเจอหลายครั้ง บางคนอาจจะไม่เจอเลย ก็มี นะ แต่อย่างน้อยต้องมีนะ สักครั้งหนึ่ง ในชีวิต ที่เรา วนเกิดวนตายอยู่ ต้องมีสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ นะ ว่านั่นคือพระปัจเจกพุทธเจ้า อันเนี้ยที่รู้เนี่ยก็จากครูบาอาจารย์อีกเหมือนกัน ที่ท่าน ได้ฟังมาจาก ครูบาอาจารย์ต่อเนื่องมา ซึ่งครูบาอาจารย์เหล่านั้นก็ฟังมาจาก พระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง ว่า ผู้ ใดเสมอเหมือนพระพุทธเจ้าไม่มี นอกจากเราแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้า รองแค่เราเท่านั้น นะ เห็นไหม อานิสงส์ท่านสูง นะ ถึงได้มีคำกล่าวอยู่ในนี้ด้วย เพราะว่าท่านก็เป็น ง่าย ท่านเป็นผู้มีคุณนะ ของใครหลายๆคน และก็มี ใครหลายๆคน พอเจอแล้วเนี่ย ได้ เห็นปฏิปทาแล้วเนี่ย และได้ ปรารถนา ที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต อย่างเช่น เราเคยได้ยินอยู่ พระเทวทัต นี่คือปรารถนาพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต เมื่อท่านชดใช้กรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วพอท่านเกิดมาเป็นมนุษย์อีก ท่านก็จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต ถึงได้มีคำกล่าว เป็นสิ่งที่แบบเป็นเนื้อนาบุญอีกองค์หนึ่งในโลก เป็นแบบหนึ่งในโลกเลยจะว่าองค์หนึ่งไม่ได้เพราะว่า ในระหว่าง ช่องว่างศาสนาเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าเกิด อุบัติขึ้นได้นับไม่ถ้วน ไม่มีจำกัดจำนวนเหมือนพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จากยุคหนึ่งจะมีได้แค่องค์เดียว แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าในแต่ละยุคนั้น นับไม่ถ้วน เราก็สามารถ ที่เวียนเกิดเวียนตายก็หลายๆคนก็ได้ทำบุญบางคนก็ปรารถนา เพื่อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตการเหมือนกันมีอย่างนี้เหมือนกัน จึงได้มีคำกล่าวอย่างนี้ เป็นเนื้อนาบุญ ของโลกเช่นเดียวกันเพราะว่าท่านเหล่านี้ เวลาว่างท่านจะทำอะไร ท่านเรียกว่า นิโรธสมาบัติ เวลาท่านออกมาเนี่ยอานิสงส์จะสูงมากใครปรารถนาอะไรทำบุญกับท่าน จะได้สมปรารถนาในทันที เป็นนับว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกจึงได้มีคำกล่าวด้วย ใน คำถวายพระสังฆทานที่นี่ แล้วก็พระธรรม นั้นก็เราก็รู้ก็คือเป็นสิ่งที่ พระพุทธองค์ทรงตรัส เป็นธรรมอันดีแล้ว มีทั้งหยาบปานกลาง ละเอียด เพื่อให้เรานั้น ได้เลือกนะประพฤติปฏิบัติตามความเหมาะสมของแต่ละคน อย่างเช่นแบบอยากจะถือศีล นะ อันนี้ก็เป็นพระธรรม แต่เราไม่อยาก รับผลวิบากกรรม ก็จงรักษาศีลซะ ไม่อยากถูกฆ่าไม่อยากอายุสั้นไม่อยากต้องเห็นญาติพี่น้องต้องตาย ถูกอะไรทำให้พรากชีวิตไป พวกนี้ก็จะเป็นผลต่อเนื่อง ในการศีลไม่อยากถูก ขโมยทรัพย์สิน ไม่อยากถูกหลอกลวงให้ต้องเสียทรัพย์ ไม่ว่ามีลูกมีหลานมีผู้ใต้บังคับบัญชาดื้อไม่เชื่อฟัง อย่างนี้ แล้วก็ อยากมีสติสัมปชัญญะที่ดี อันนี้คือศีลทั้งหมด ศีลทั้งหมด ถ้าเราไม่ทำก็จะไม่มี ผลตามที่กล่าวมา ไม่มีสิ่งเหล่านั้น เป็นคน เป็นมนุษย์ที่อุดมสมบูรณ์ มีสติสัมปชัญญะทรัพย์สินไม่สูญหาย บุคคล ในปกครอง ก็เชื่อฟัง มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี ไม่ถูกหลอกลวง ได้เจอแต่ความจริง อย่างนี้เป็นต้น อายุไม่สั้น อย่างนี้ก็คือศีล จึงได้ให้ สมาทานกัน แล้วก็อานิสงส์ของศีลก็จะมีอยู่3ข้ออย่างเงี้ย สีเลนะสุคติงยันติ สุขสงบ มี คติที่ดี ที่ไป สีเลนะโภคสัมปทา ที่บอกก็คือทรัพย์สินไม่หาย มีแต่พอทรัพย์สินไม่หาย ไม่ถูกหลอกลวง ไม่ต้องเสียทรัพย์อะไรเลย เราทำงาน ทำการอยู่ ดำรงชีวิตอยู่ ทรัพย์มันก็เพิ่มพูนขึ้น ตามปกติเลย เพราะว่า ของเก่าเรายังอยู่ ของใหม่ทำมันก็เพิ่มขึ้น สีเลนะ นิพพุติงยันติ ทำได้ ความสงบระงับ ก็มีขึ้นแก่เรา เพราะฉะนั้นควรรักษาศีล เป็น คำที่ เป็น สุปฏิสุธรรมะ เป็นธรรมที่ดีที่ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติ นี่คือพระธรรมนี่คือคร่าวๆนะ อย่างถ้าดำเนินจริงๆก็คือ มีทั้ง สมถะวิปัสสนางงไหม เจอคำนี้เข้าไปอีก ก็คืออุบายสมถะก็คืออุบายสงบใจ อย่างพุทโธเนี่ยก็ใช่เป็นสมถะ แต่ถ้า เห็นพุทโธแล้ว เห็นถึง ลมหายใจที่มันไม่เที่ยง เข้าออก เข้าแล้วก็สลายหายไป ออกก็สลายหายไป ไม่เที่ยง อันนี้เป็นวิปัสสนา เกิดดับ สมถะวิปัสสนาแล้วคู่กัน เจริญอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งขาด ยังไม่สม ครบถ้วนบริบูรณ์ จะทำให้เรา ได้แค่ครึ่งๆกลางๆ สามารถที่จะ ยังตนให้ เรียกว่า ไปสู่อบายได้ อย่างเช่นพระเทวทัต ขอยกตัวอย่างท่านแล้วกัน ให้เห็นง่ายๆเราก็คือนั่นน่ะท่านเก่งนะ ได้อภิญญาห้า ท่านขาดอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนั่นคือ เจริญอาสวัคยญาณก็คือทำกิเลสให้สิ้นไป นั่นก็คือการเจริญวิปัสสนา พอได้ อภิญญาห้าตัวก็คือยังเป็นฌานโลกียังไม่ใช่พระอริยเจ้า จึงมีสิทธิ์ลงนรกอยู่ แล้วเราก็ ถ้า ทำตามคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับครูบาอาจารย์นะ เห็นถึงความเกิดดับ นะในชีวิต นะทุกๆอย่างที่ไม่ว่าจะตาเห็น หูได้ยิน นะ ลิ้นได้ลิ้มรส นะ กายสัมผัสถูกต้องเนี่ย ที่มันชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยแต่ก็คือ มันดับไปไหม นะ สิ่งที่ชอบใจในใจมันดับไปไหม สิ่งที่ตาเห็นชอบ อยู่รูปสวยรูปงาม มันดับไปไหม เกิดและดับกับเราไหมเราเห็นไหม หูได้ยินเสียงที่ ชอบใจชื่นใจ เสียงออดอ้อนฉอเลาะ ชอบ ดับไปไหม เกิดดับไหม เนี่ยให้ถามตัวเองอย่างนี้บ่อยๆเจอเหตุเหล่านี้บ้างไหม ถ้าเจอ นะ เราเห็นมันไหม กับการเกิดดับสิ่งเหล่านี้ เป็น ต้องดูในความทรงจำของเราแต่ละคน นะเรียกว่าสัญญาต้องดูในนั้นเพราะพวกเราแต่ละคนประสบการณ์เยอะมาก นะ เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เยอะ มากแต่ เราเอามาใช้หรือเปล่า ต้องเอามาใช้นะ เพราะไม่งั้นมันจะเปล่าประโยชน์ นะ เอามาใช้เพื่อ เจริญนะ วิปัสสนา เจริญจิตใจของเราให้ เห็นถึง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ให้เห็นถึงทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ เพราะพวกเราแต่ละคนน่ะ ผจญทุกข์กัน ไม่น้อย ไม่น้อย เลย ไม่พอเหรอ พอหรือยัง เพื่อจะ ให้มัน รู้สึก แจ่มแจ้งในจิตใจเพื่อ การหลุดพ้น สิ่งที่ ได้ คำกล่าว ของภาษาสังฆทานเนี่ย พอเรามีสิ่งเหล่านี้ ธรรมะสิ่งเหล่านี้ พอเจริญจิตใจได้แค่ กระพริบตา เดี๋ยวท่านเรียกว่าอะไร หูแลบลิ้น แค่เหลียวแค่นั้นน่ะถ้ามีขึ้นในจิตในใจเราสามารถอุทิศบุญกุศล อุทิศบุญกุศลกับ ผู้วายชนทั้งหลายได้กับญาติของเราที่ลาโลกนี้ไปแล้วได้อย่างคำกล่าว พอกล่าวว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขยายไปทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาลอันนี้ใจของเราให้ทานแบบนั้น และ ก็มีอุทิศบุญกุศลนั้น ให้กับญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนนะ ทั้งญาติและไม่ใช่ญาติสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ในคำกล่าวนั้นมีถึงได้ยาวนะ มันก็เลย จึงครบถ้วนนะ ครูบาอาจารย์ท่านถึงได้ให้ผ่านนำมาบอกกล่าว ทำให้จิตใจเราเนี่ย มีเมตตา เห็นคำกล่าวไหม มีแต่ การให้ เรามีการให้ ใจเราได้รับเป็นอันดับแรก แถมไม่ว่า มีมั่งมีสีสุข นะ อันนี้เป็นของเราที่ต้องได้ เป็นของเราที่ต้องได้ แล้วก็คือเพื่อมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันไม่ต้องเนิ่นช้า เพราะบางทีบุญเราถึงไง แต่ เพราะบางครั้งหลายๆครั้งเลยที่เห็นก็คือ การอธิษฐานของเราไปขัดขวาง บุญที่เราจะได้อานิสงส์ที่เราจะได้ในชาติปัจจุบันนะทำให้ มันยืดเวลาออกไป ยืดเวลาออกไป อย่างเช่น มี ตอนเช้าที่เปิดนางฟ้า ที่ลงมาเกิด เที่ยวอยู่กับ สามี ที่เป็นเทวดา เป็นนางฟ้าเที่ยวอยู่ในสวนด้วยกัน กับสามีกับบริวารแล้วก็ตัวเอง เกิดหมดอายุไข ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ แล้วก็แต่งงาน พอแต่งงานแล้วเนี่ย ได้ฟังธรรม ทำให้ระลึกชาติได้ว่า ตัวเอง เป็นนางฟ้าอยู่บน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วมาเที่ยวกับสามี แล้วเกิดหมดอายุไขลงมาเกิด หมดอายุขัยมาเกิดแล้วตอนนี้สามีก็ยังเที่ยวอยู่ นะยังเที่ยวอยู่ตัวเองลงมาเกิด คราวนี้ก็ อยากจะไปเกิดอย่างนั้นอีก ก็ทำบุญทำกุศล เรียกว่า ช่วงยังอยู่เนี่ยยังมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะก็ทำงานในวัดนี่แหละ ทำบุญแต่ก็คืออธิษฐานแต่ อยากจะไปเกิดในสำนักสามี นะสำนักสามี ที่ไม่ใช่สามีในโลกนะในปัจจุบันนะสามีที่อยู่ ข้างบนดาวดึงส์งั้น ทำงานจน เรียกว่าอายุประมาณ50ปี ก็ละสังขารนะตายไป ก็เกิดเป็น อย่างที่ตัวเองอธิษฐานนั่นแหละ ถามว่าที่ได้ทำในพระศาสนาโดยเลี้ยง ดูพระสงฆ์ ฟังธรรมรักษาศีล อานิสงส์สูงกว่านั้นแต่ เพราะว่าอยาก จะไปเกิดในสำนักสามีทำให้ บุญกุศลเหล่าอื่นนั้นถูกตัดออก เลย จะเกินกว่านั้นก็ได้ หรือจะจดจ่อกับพระธรรม ปฏิบัติธรรมก็ได้เป็นยิ่งกว่านั้นก็ได้อีกแต่ เพราะคำอธิษฐานบารมี ทำให้หลายๆคนนะถูก ตัดออกจากเส้นทางที่ควรจะไปที่สูงกว่านั้น เพราะฉะนั้น เวลาเราจะอธิษฐานบารมีเอาให้สุดๆนั่นก็คือพระนิพพานในชาติปัจจุบัน เพราะส่วนที่เหลือ ด้วยความที่เป็น ทิพย์ นะ เป็นทิพย์ของ คำว่านิพพานในชาติปัจจุบัน โลกทิพย์ท่านจะจัดสรรเอาเอง เหมือนที่ว่า อธิษฐานเป็นอะไรสำคัญเนี่ย เราทำบุญมาดีแล้วย่อมได้สิ่งเหล่านั้น เพราะนั้นนิพพานในชาติปัจจุบันแล้วเราจะได้อย่างอื่น ถ้าบุญกุศลไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็จะได้ลดหลั่นลงมานะ เหมือนกับสอบเกณฑ์คะแนนนะ ถ้าคะแนนเราไม่ได้เขาจะปัด ให้เราเป็นตัวสำรองลงไปลงไปตามลำดับ คะแนนเราก็จะได้ที่ หลังๆในที่ที่เหมาะสมเหมือนกันบุญกุศลที่เราทำไปแล้วสูงอย่างถวายสังฆทานเนี่ย มากมาย นับประมาณไม่ได้อย่าง ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้กล่าวถึงอานิสงส์ของสังฆทานว่ากล่าวไม่หมด เยอะมากกว้างใหญ่มากเหมือนว่าหมื่นโลกธาตุ อนันตจักรวาล ใจเราต้องให้ได้อย่างนั้น อานิสงส์เราที่เราจะได้ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็เพื่อ เป็นเสบียงให้เรา ที่ได้เกิดมาเนี่ย จะได้ หรือว่าทำบารมี ให้ครบ ละสังโยชน์ เพื่อต่อสู้กับสังโยชน์ ทำความแจ่มแจ้งละสังโยชน์ไป เพื่อ ขจัดซึ่งอวิชชา แล้วก็ จะทำให้ สิ้นอาสวะกัน เพื่อพระนิพพาน ที่จะไม่ต้องกลับมาเกิดกลับมาทุกข์ กับร่างกายของเราอีก หาทุกข์ให้เจอ หาให้เจอและย้ำกับจิตกับใจว่า ร่างกายนี้ ทุกข์ขนาดนี้แล้ว ยังอยากจะมี อีกเหรอ ในท้ายที่สุดของการกล่าวธรรมะในวันนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดจนถึงคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเพียรมาจงเป็นตบะเดชะ ให้พวกเราทั้งหลายทุกคนนั้น จงมีความสุขความเจริญมีมงคล มีความสมบูรณ์พูนผลมีสติปัญญากำลังใจ มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงศีลตรงธรรมตรงทาง ตลอดจนถึงมีความเป็นอยู่ที่ผาสุกสบายดี จงบังเกิดปรากฏมีกับพวกเราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน